สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซบไซตามะและอบลุง วันนี้เรามาต่อกันที่บ้านเมืองเก่าทาคายามะใน อี พี ที่สองกันนะคะ เมืองโบราณที่มีเสน่ห์ยังคงเหลือสถาปัตยกรรมโบราณให้ชนรุ่นหลังได้แวะมาชม และเชื่อว่าถ้าใครได้มาเยือนเมืองนี้เป็นต้องตกหลุมรักกันอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันต่อได้เลยค่ะ
ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ คุณลุงใส่เสื้อสีเขียวเนี่ยเขาก็เป็นคล้ายๆกับเจ้าหน้าที่นะคะ ที่คอยเดินเก็บขยะเก็บกระดาษนะคะ ที่ตกอยู่ตามริมทางช่วยดูแลความสะอาดของถนนนะคะ ใส่ใจมากๆเลย นี่นะคะ สะพานแดงหรือว่าสะพานนากาบาชินะคะ เป็น landmark spot ของทาคายามะนะ ถ้าใครมาก็อย่าลืมมาถ่ายรูปกันบนสะพานแดงนี้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องคอยระวังรถด้วยนะคะ ในช่วงซากุระเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดชมซากุระอีกหนึ่งจุดที่สวยงามไม่แพ้ที่อื่นเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสะพานที่มีชื่อเสียงนะคะ เป็นแลนด์มาร์คของทาคายามะนะ หรือที่คนไทยรู้จักว่าสะพานแดง ก็เป็นจุดชมซากุระอีกจุดหนึ่งที่สวยสดงดงามนะคะ นี่อันนี้เรามายืนบนสะพานนี้แล้วนะคะ ถ้ามาในช่วงสปริงนะตรงนี้ก็คือเป็นต้นซากุระทางนั้นเลยนะคะ แต่ว่าช่วงที่เรามาไม่ไม่สปริงนะก็ลุ้นอยู่ตั้งนานว่าวันนี้เราจะเจอแดดไหมในที่สุดเราก็เจอแดดแล้วนะคะ สะพานนี้มีชื่อว่านากาบาชินะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูนะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่ Takayama Jinya ค่ะ หรือในอดีตที่เคยเป็นศาลาว่าการของเมืองในยุค edo นั่นเอง สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง นะคะ ในสมัยที่โชกุนโทกุกาวะปกครอง และส่งคนจากหัวเมืองใหญ่มาปกครองทาคายามะ ซึ่งเป็นเมืองย่อย รูปแบบสถาปัตยกรรมที่นี่จึงเป็นไปตามแบบสมัย edo ที่ดูเรียบง่ายค่ะ
อันนี้นะคะ ประตูที่เราเดินเข้ามาในสมัยก่อนนะ ถ้าเราเดินเข้าทางประตูกลางเนี้ย จะต้องมียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งใหญ่เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเราเป็นนางสนม เป็นบุคคลธรรมดานู่นเราต้องเดินผ่านประตูนั้นนะคะ เขาเรียกค้ำมงเนาะ
แต่ว่าใช่ค่ะแต่ว่าเป็นแค่ตราประจำตระกูลของโทคุกาวะ
อืม นี่นะคะ เกงกังก็จัดแต่จัดแสดงสไตล์ญี่ปุ่น นี่นะคะก็เป็นลายกระต่ายในห้องนี้จะมีเจ็ด เจ็ดที่นะคะ อ๋อ ดีงาม อันนี้นะคะเป็นห้องประชุมของรัฐบาลสมัยก่อนเนาะ อ่า เป็นสำนักงานห้องเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ เขาก็ทำงานแบบนี้เลย ถ้าใครได้เคยดูหนังพีเรียดญี่ปุ่นนะ ก็อาจจะมองเห็นภาพเนาะ นั่งบนโต๊ะมีกระดาษแล้วก็มีหมึกนะคะ พู่กันนี่ให้ดู เขานั่งทำทำงานเป็นแนวยาวนะ ไม่มีแบบเป็นแนวช่องเหมือนปัจจุบันเนาะ
นี่คือ
โต๊ะทำงานของคน
เที่ยว
เออ <laughs> ห้องทำงานสไตล์ญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใครทำงานบริษัทญี่ปุ่นก็ <laughs> อาจจะนึกภาพออก เพราะว่าเขามีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ แล้วก็หัวหน้าจะนั่งตรงกลางนะคะ นั่งท็อป เหมาะกับยุคนี้นะ social distance
อืม ก๊อปปี้ทำมือนะไม่มีเครื่องก๊อปปี้
อ๋อ ไม่มีเครื่องเอกสาร อันนี้ก็คือเป็นห้องก๊อปปี้ใช่ไหม
อืม
ใครชอบแนวประวัติศาสตร์นะคะ <laughs> ก็มาดู อันนี้นี่โดนทำโทษนะคะ ให้เข้ามุม
บริเวณห้องนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่ามีประตูเยอะมากๆเลยค่ะ ช่องแรกเนี่ยก็เป็นประตูที่ไปยังห้องโถงสำหรับพระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์ก็จะใช้ประตูนี้เท่านั้น ส่วนประตูอื่นๆเนี่ยก็แบ่งไปตามลำดับชั้นของผู้ที่จะใช้งานค่ะ ตัวอาคารหลักภายในมีห้องเสื่อทาตามิแบบโบราณหลายสิบห้อง ที่ดูแล้วเนี่ยเป็นห้องโล่งกว้างนะคะ แต่เดิมนั้นที่นี่เนี่ยเป็นบ้านของนักรบซามูไรมาก่อนค่ะ ก่อนที่จะนำมาทำเป็นศาลาว่าการในยุค edo นั่นเอง
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าทางออกของ ชนชั้น ชนชั้นที่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์นะคะ ก็เข้าทางนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นโชกุนไดเมียวก็ เข้าทางด้านหน้านะคะ สมัยก่อนเขาก็ใส่รองเท้าแบบนี้นะ นี่เขาก็จำลองวางให้ดูนะคะ นี่ก็น่าจะเป็นห้องพักผ่อน นี่ก็เป็นโรงครัวนะคะ เอาไว้ต้มชา เขาก็จะมีซิงค์ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็มีเตาสมัยโบราณนะ ข้างในเป็นอะไร
หม้อ
อ๋อ เป็นหม้อ
หม้อต้ม
อืม
ไม่งั้นเอาฟืนไว้ข้างล่าง
ใช่
ลงน้ำหนัก
หนักมาก อันนั้นเป็นน่าจะแบบเป็น ที่วางหม้อนะคะ
อืม
อาคารส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในสภาพเดิมตั้งแต่สมัย edo นะคะ แต่อาคารหลักที่จัดแสดงให้เข้าชมเนี่ย เป็นอาคารที่ได้รับการปรับปรุงและบูรณะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในขณะเดียวกันที่นี่ก็ยังเป็นทรัพย์สินอันล้ำค่าที่ได้รับรางวัล สอง ดาวในมิชลินกรีนไกด์เจแปนเมื่อปี สองพันสิบสี่ อีกด้วยค่ะความร่มรื่นและมีเสน่ห์สำหรับที่นี่ก็คือ ตัวอาคารที่ล้อมรอบไปด้วยสวนญี่ปุ่นที่อยู่ตรงกลาง มีต้นโมมิจิที่พร้อมเฉิดฉายในฤดูใบไม้เปลี่ยนสี แค่ได้มานั่งหย่อนขาพักใจ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายสงบ ท่ามกลางวิวที่สวยงามสไตล์ญี่ปุ่น เหมือนถูกสะกดให้อยู่ตรงนี้เลยค่ะจริงๆ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาสามารถแวะเข้าไปชมโอคุระหรือว่ายุ้งฉางข้าว ที่ในสมัยก่อนถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น ด้านในจะมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ต่างๆ เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมเอาไว้ด้วย แต่น่าเสียดายที่พวกเรามีเวลาน้อยมากๆค่ะ ต้องไปที่อื่นกันต่อเลยไม่ได้แวะเข้าไปนะคะ ที่นี่มีค่าเข้าชมคนละ สี่ร้อยสี่สิบ เยนหรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะหวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ